ซอสมะเขือเทศนะฮะ จะทำให้รสชาติเปรี้ยวหวานเราเปรี้ยวนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ของผมใช้ ไฮครับ สวัสดีครับ วันนี้นายพลจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ส่วนผสมหมูประมาณ2 ขีดนะครับ ผมซื้อแบบที่ว่าเขาหมักพริกไทยดำมาแล้วนะครับปรุงรสชาติมาแล้วตรงนี้ มะเขือเทศ สับปะรด หอมแขก แตงกวา พริกสามสีนะฮะพริกหวานนะครับ สีเหลือง สีเขียว สีแดง ผงปรุงรส น้ำตาลทราย กระเทียมทุบนะฮะ น้ำปลา น้ำมันสำหรับผัดนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือซอสมะเขือเทศไฮนะครับ ได้มาจากบริษัทนี้แหละฮะ บริษัทผมเป็นผู้ผลิตเองนะครับ โฆษณาให้เขาหน่อยครับ ผลิตโดยบริษัท วินแคนฟู้ดนะครับ มีขายตามห้างซุปเปอร์เก็ต ชั้นนำทั่วไป ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เปิดแก๊สแล้วก็กระทะร้อนที่ใส่น้ำมันนะฮะใส่ไปนิดหน่อยนะครับ น้ำมัน จากนั้นผมก็ใส่กระเทียมเจียวนะครับ ใส่กระเทียมเจียวลงมาผัดเลยนะครับ ผัดกระเทียมเจียวให้หอมนะครับ ผัดกระเทียมเจียวนะครับ ไม่ต้องให้เหลืองมากนะครับ เหลืองมากเดี๋ยวไหม้กระเทียมเนี่ย ต่อไปผมก็จะใส่หมูลงมาผัดเลยนะครับ หมูนี่ประมาณ2 ขีดนะครับ แต่หมูนี่ปรุงรสมาแล้วนะครับ รสชาติจะดีขึ้นเลยนะครับ วันนี้เครื่องปรุงไม่มีอะไรเยอะนะครับ ถ้ารู้สึกว่ากระทะเริ่มไหม้นี่ฮะ เติมน้ำลงไปก่อนครับ นิดหน่อย หมูนะครับ ตอนนี้หมูก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ เสียบลงมาเลย
Oh no!
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ หิวแล้วนะครับ ผัดเลยอย่างนี้ เติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ผมผัดมาสักพักแล้วนะครับ ตอนนี้ผักหมู สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรสเลยนะครับ ผงปรุงรส ผงปรุงรสที่ผมใส่แล้วนะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ ใส่ผงปรุงรสแล้วเนี่ยซอสปรุงรสผมจะไม่ใส่นะครับ ใส่เครื่องปรุงน้อยครับวันนี้ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะครับ ความเปรี้ยวก็จะได้จากตัวนี้แหละครับซอสมะเขือเทศนะครับ ความหวานความเปรี้ยวอีกตัวหนึ่งอ่ะก็จะได้จากสับปะรดนะครับ ทีนี้ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ จะใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะครับ กะเอานะฮะประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะฮะ เดี๋ยวถ้าไม่เค็มยังไงเราก็ปรุงได้นะครับแต่ถ้าเค็มแล้วนี่แก้ยากนะครับใส่น้อยๆไว้ก่อนนะครับ โอ้โหสีสันนี่สุดยอดนะครับ กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะเสิร์ฟเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ เอา เต็มจานเลยนะครับเนี่ย ขออนุญาตปิดไฟนะครับ ใส่ต้นหอมลงไปหน่อยนึงครับเพิ่มสีสันนะครับ เปรี้ยวหวานหมูนายพล เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณครับ